ค่ะวันนี้พบกับเซลล์ kratae อีกแล้วนะคะ วันนี้ kratae นะคะจะพาลูกค้านะคะ มาชมกับการรีวิวคันนี้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันแรกนะคะ สีน้ำเงินของ 2021 นี้นะคะ คันนี้ชื่อรุ่นว่า Ranger 2.2 XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ เรามาชมความพิเศษกันนะคะ ว่าคันนี้เราติดอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับอันดับแรกเลยนะคะ ที่มาเห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้า ทั้งเซ็ตเนี่ยเขาเรียกว่าหน้า F150 นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาอยากได้เป็นตัวดำขอบขาว พร้อมไฟสีขาวทั้งหมด 3 ดวงนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีไฟตัว C ซึ่งจะติดกับที่เวลาเราเปิดไฟหรี่นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ โอเค เรามาชมด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวซุ้มล้อก็มาพร้อมกับตัวหน้า F150 เหมือนกัน จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แม็กยางตัวนี้นะคะ เป็นยางเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นยาง BF ขนาดขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ครอบที่ว่าเป็นโอเค ครอบทุกสีที่เป็นสีโครเมียมของ Ford เนี่ยให้เป็นสีดำนะคะ คือครอบตัวนี้ครอบโลโก้ข้างนะคะ แล้วก็ครอบเบ้าตัวนี้นะคะ ที่พิเศษตัวนี้เลย เราเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นบันไดข้างแบบใหม่ เป็นของ Hamer นะคะ จะมีไฟตัวนี้ด้วยนะคะ จะส่องตัวนี้ แต่ถ้าเราล็อกรถคือไฟก็จะดับนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านค่ะ กันสาดข้างนะคะ สติกเกอร์อันนี้ลูกค้าเลือกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเทานะคะ ข้อฝักถังน้ำมันสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ roll bar Hamer ตัวนี้เนาะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย ตัวนี้ก็สามารถ มันก็จะติดนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ กันชน Hamer เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ห่วงแดงนะคะ แบบนี้เลย มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ ตัวนี้เป็นดาบท้ายรถนะคะ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ ส่วนด้านในก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ เป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นสีดำ อันนี้เป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบสดๆร้อนๆให้ลูกค้าวันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตลูกค้ามารีวิวนิดนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มกล้องตัวด้านหน้าค่ะ เป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง แล้วก็เป็นกล้อง ถอยหลังด้วยนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถฟอร์ดนะคะ ก็สามารถสอบถาม kratae มาได้นะคะ เดี๋ยว ลูกค้าหาย เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความพึงพอใจลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ที่ได้เห็นรถคันแรกเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปสอบถามคุณลูกค้ากันนะคะค่ะคันนี้เป็นรถฟอร์ดคันแรกของพี่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ใช้รถอะไรมาอยู่คะพี่
ใช้อีซูซุครับ
แล้วพี่เปลี่ยนแบรนด์มาใช้ฟอร์ดเพราะอะไรคะพี่
เออ <laughs> ก็อยากขับมาเกียร์ขับเกียร์ออโต้นะครับลองดูครับครับ
<laughs> อ๋อขับเกียร์ออโต้แล้วที่เห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างคะพี่ความรู้สึก
ตอนนี้แหละครับก็สวยมากครับ
สวยเนาะโอเค
ถูกใจครับครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำลูกค้าทางผ่าน YouTube ไหมคะเพราะว่าลูกค้าสนใจรถฟอร์ดเผื่อเข้ามาชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรจะแนะนำไหมคะพี่
ก็ จะแนะนำไงดีก็บริการดีครับก็ครับรถก็สวยครับ
บริการดีใช่ไหมคะ โอ้สวยเนาะ
สุดยอดครับ smart เท่ครับเท่เท่เท่มาก
โอเคขอบคุณลูกค้ามากนะคะ
เท่มาก
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาลูกค้านะคะ ไปชมการรีวิวรถแบบไหนติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ